ทานหมดนะคะ เหลือบ่าวสาว มั่งมีมั่งมีร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยเฮงๆกันสองคนนะ
ร่ำรวยเฮงๆ
เฮงเฮง
ใช้ตัวค่ะ
ขอให้ สร้างครอบครัวใหม่ให้มั่นคงนะ ให้รู้จักอดทน
สุขภาพแข็งแรงด้วยนะ
รู้จักประหยัด รู้จักขยัน รู้จักเก็บจักใช้นะลูกนะ
อ๋อใช่ใช่ต้องรู้จักเก็บรู้จักใช้
แล้วก็
แก่เฒ่าจะได้สุขสบาย
แม่ฝากพี่ตี
ได้ครับ
ดูแลน้องดีใจที่ได้พี่ตีมาเป็นเขยเพราะว่าจะได้ดูแลน้องรู้จักกันมานานแล้ว รู้จักกันมานาน ค่ะดูแลน้องนะคะ แล้วน้องก็ให้ฟังพี่ เป็นลูกที่ดีเป็นสะใภ้ที่ดีของป๊ากับม้า
ครับ
นะ ให้อยู่กันยั่งยืนนานๆ ให้มีลูกเร็ว
อันนี้ถูกใจมากเลย
ๆ ให้มีลูกเร็ว
อ้าวพ่อแม่กินน้ำชาอย่าง
อันนี้ผมแม่อยู่ด้วย
ๆไม่
ก็จับด้วย
จับด้วยกัน
ด้วยกันจับด้วยกัน
ให้มีความสุขนะลูกนะ ไปมาหาแม่บ่อยๆ มาเที่ยวหาป๊าหาม้าบ่อย
อ่ะด้วยกันด้วยกัน
ๆ ขอบคุณค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ